ตามันเป็นมอเตอร์จังซี่
อีสานไงอ่ะ
ไป
นางยาย กล้วยบวช
ที่
เอากล้วยบ่บวชโลด กล้วยไข่
แล้วเนี้ย ไป
กินบอมบอม เขาในกองกระจกกินบอมบอม
กูพอแล้วกูพอแล้ว เอากูไปจังซี่
หางมันเป็นเครื่อง
แซ่บบ่ กินแหนนกินแก่น
ก็ไปตลาดบ้านขามซื้อกล้วยไข่
เห็นกล้วยยังไว้น้ำเพ่น
กล้วยอัน
มีน้อยๆ
อิหยังล่ะนั่นน่ะบ่เป็นกล้วยไข่ดอก
มี12 บาทลุงว่าซั่น
กล้วยเนี่ยแล้ว สิ เอิ้นไว้
มัมมัม
มั่งเว้นยายป้อนก็บ่กิน
นั่ง
เนื้อตาบ่เบิ่ง ยกบ่ถือกอกพุ่น <laughs> กินดีดีกินข้าว กินข้าวอีเป้าบ่ให้ใส่กลับ
กินหลายๆมันใหญ่มันสูง
แต่ผู้น้อยๆไอ้ผู้เตี้ยๆ
พญาปีดน้อย
ผู้ปีดผู้เตี้ย
กับพญาเตี้ย ข้างหนึ่งก็เป็นพญาปีดติพญาปีดน้อยคนน้อยบัดว่า
พูดอะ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 
ข้างหนึ่งบัดพญาเตี้ยบัดว่าจักสิเอาแนวผู้ใดเนาะล่ะ
ยามันก็น้อยคือกันแม่นผู้นี้เนี่ย จะใส่คำใหญ่หลายลูก